<coughs> เกมสองครับ จี เอส Esport มาอยู่ฝั่ง Blue Side ครับ ส่วนทางด้านของมีไฟใหม่ไปอยู่ฝั่ง Red Side แบน phase แรกถ้าถามว่าจะแบนอะไร ก็คงต้องแบนตัวที่ตัวเองเล่นไปแล้วไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเล่น แต่ในมุมมองของ จี เอส ถามว่าถ้าจะแบนอาจจะต้องแบนเบลไฮไหม ไม่รู้นะ ตัวที่น่าจะตัดสุดก็เบลไฮ ส่วน ฝั่งของเอ็ม
Red team's turn to ban.
เอฟ เอ็มเนี่ยมีไฟใหม่เนี่ย ถ้าจะตัดก็จะตัดตัวอย่างฟลอเรนติโนหรือเปล่า แล้วนี่ครับ
Blue team's turn to ban.
แบนเป็นมาเกงก้าไปก่อนครับ ตามด้วยตัวอย่างอาญาก็คงยังไม่ปล่อยหลุดเลยครับตัวนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เรียกว่าอยากเล่นอะไรเล่นครับ แต่ไม่เล่นตัวนี้เอง
Red team's turn to ban.
โอ้แบนตัวนี้ออกไปด้วยครับ จี้เมดไปถึงสองตัวเลยสำหรับ จี เอส Esport ครับ คือซาต้ากับมาเก่งก้านะ อื
Blue team's turn to pick.
ม ในขณะที่มีไฟใหม่ครับ จี้แบนโลมมิ่งอย่างลูอี้แล้วก็ตัวของอาญาครับแม่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างมีตัวละครในใจที่อยากจี้กัน แสดงว่าแบบนี้ จี เอส Esport จะต้องหยิบ support roaming มาก่อนหรือเปล่า โดนไปแล้วสองตัวครับ เฮเลนก็เล่นไม่ได้ เหลือน่าจะเป็น frontline แล้วหรือเปล่า ถ้าอยากจะเล่น ซึ่ง frontline ก็ยัง open อยู่เยอะ โตโล่ ลัมเบอร์ เทน คิสิก อืม แอนเน็ตก็ได้นะ ไม่รู้สิ อันนี้แค่แบบ นึกไม่ออก นึกในหัวออกมา ขึ้นอยู่กับคอมว่าเขาอยาก set up เป็นยังไงดีกว่า เอางี้มันมันมันยังแบบห่างไกลมากที่จะแบบพูดได้ว่าจะไปจบที่ อะไร
Red team's turn to pick.
โอ้ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่แคร์ครับ คุณอยากแบนแบนไปฮะ อยากเลือกอะไรเลือกไปก่อนเลย ผมรอเคาน์เตอร์ แล้วเลือกอิกกี้มาก่อนครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าในแง่หนึ่งอิกกี้ก็จะคล้ายๆกับมาเกงก้าตรงที่ว่าเขามีการ poke อย่างต่อเนื่องไง แล้วก็มี burst damage ตั้มสุดท้ายจากตัวอาร์เฟมเบอร์คล้ายกัน แต่ว่านี่ครับ มีไฟไหม เลือกหยิบมาเป็นเอลสูครับ ที่ถูกแบนไปในเกม แรกอะ
Blue team's turn to pick.
คู่กับตีมี่ด้วยครับ เอ เอลสูตีมี่ แสดงว่าเหมือนจะอ่านว่า เอ๊ฝั่งทางด้านของ จี เอส Esport อาจจะอยากเล่น comp poke เรื่อยๆหรือเปล่า เผื่อ poke จนตายแล้วก๊อกสองไหม หรือว่าแค่จะเอามาเล่น comp โถมหรือเปล่า แต่โถมด้วยทีมี่นี่ ไม่รู้สิ ผมว่ามีตัวอื่นที่โถมดีกว่า คงจะเปิดคู่ล่างหรือเปล่าครับสำหรับ จี เอส Esport เพื่อจะได้ไม่เปิดแผน แต่จริงๆการหยิบอิกกี้มานี่ก็ชัดเจนแล้วนะว่าแผนก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนอกจาก บีโป๊กคืออิกกี้ตัวหลัก แล้วมี frontline ที่มี damage สองตัว ซึ่งก็น่าจะเป็น fighter แล้วก็มี ดี พี เอส Carry ซึ่งถ้าจะ ดี พี เอส Carry ไปชื่นชนกับเอลสูผมมองว่า ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ
Red team's turn to pick.
แล้วก็เลยตัดมาเป็นซิปครับ ก็ไม่เปิดเยอะครับ เปิดนี่ฮะ เปิดหนึ่งตัวก่อนกับปลาอย่างคลิกแนกออกมาครับ กลางโรมมิ่งป่า ในขณะที่มีไฟใหม่ตอนนี้เป็นคู่ล่าง ก็ต้องเลือกหนึ่งในสองเลนที่เหลือนะครับ ว่าจะเป็นเปิดกลางหรือว่าเปิดป่าดีครับ อืม เพราะถ้าไม่เปิดกลางเนี่ย ผมมอง ว่า
Red team's turn to ban.
เฟสสองโดนต่อแน่นอนครับ แล้วนี่ครับ ตัวที่เหลืออยู่ครับ อาวีครับ ถูกเลือกหยิบมาฮะ
Blue team's turn to ban.
ตอนนี้กลมๆแล้วฝั่งของ จี เอส Esports เนี่ย ก็เลือกมาเป็นคู่ล่างกับป่า ก็คือขาด mage กับ offlane ในขณะที่ฝั่งของเอ่อ G เอ่อไม่ใช่ดิ เมื่อกี้มีไฟไหมแต่ จี เอส Esports ขาดตัวของ offlane แล้วก็
Red team's turn to ban.
carry ดังนั้นอาจจะมีการเปิดตัวของ mid lane มาก่อนก็ได้นะ mage อะสำหรับเลน กลาง
Blue team's turn to ban.
จี เอส Esports จะได้ไม่โดนเคาน์เตอร์ ยกเว้นว่ามีตัวในใจที่ต้องรีบหยิบก็อีกเรื่องหนึ่ง และนี่ครับ จี้แบนไปที่ top เอ่อ offlane อย่างสกัดและฉี่นะสำหรับมีไฟไหม ในขณะที่ จี เอส Esports ก็จี้ offlane อีกเหมือนกันครับ โอเมนไปหนึ่งตัว เอาอีกตัวหนึ่งไหมฮะ จะได้แบบว่าวัดกันไปเลยครับว่าแชมพูใครจะเหลือเยอะกว่ากัน อืม มีตัวโถมอย่างเอาอีกับตีมี่แล้วแสดงว่าเขาน่าจะขาดตัว poke ไม่ก็ตัว burst ผมเล็งไปที่ตัว
Red team's turn to pick.
burst มากกว่าแล้ว โอ้โห ใช่จริงด้วยครับ ไม่ได้ไปท้าเขาเลยครับ โอ้ ไม่น่าไปท้าเขาเลยครับ ลิกเตอร์ครับ ตัดไปหนึ่งตัวฮะโอ
Blue team's turn to pick.
้ แล้วเปิดด้วย offlane ก่อนเลยครับ เป็นเรียวมะนะ เอาละสิอืมจะหยิบอะไรมาดีครับ คิดหนักเลยครับสำหรับฝั่งของ จี เอส Esports มีตัวเข้าอย่างคิกแนกแล้วต้องการตัวชนครับ แล้วก็ต้องแคร์การ carry ที่สามารถทำ ดี พี เอส ได้สูงนะครับ อุ้ย โอ้แล้วเขาจิ้มมาได้น่ากลัวมากครับ เป็นสลิมครับ นี่แหละ
Red team's turn to pick.
ไปด้วยกัน ครับ ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดหยุดอยู่ที่ความตายครับ บวกกันให้ตายกันไปข้างครับ ซูก้าและสลิมฮะ โอ้ ก็คือว่าเข้าไปถ้าตีบี้กด ultimate ไม่ทันบอกเลยก็คือ win ครับ แต่ถ้าตีบี้ ultimate ทันก็คือเจ๊งครับ โอ้ แล้วตัวโป๊กอีกหนึ่งตัวที่เขาคิดออกตอนนี้จะใช่ตัวนี้หรือเปล่า จะใช่ไหม โอ้โห แล้วใช่ครับ ตูเลนครับ ถูกเลือกมาเพื่อเติมในตำแหน่งเลนกลางของฝั่ง อ่า มีไฟใหม่นะครับ ไม่ ถ้าว่า matchup เกมที่สองนี้ครับ เลนบนก็จะเป็นทางด้านของซูก้าไปชนเลนกับทางด้านของเรียวมะนะครับ jungle จะเป็นควิกแนกไปเจอกับ อาร์ โอ อี ครับ แล้วก็เลนกลางก็จะเป็นอิกกี้ชนเลนกับทางด้านของตูเลนครับ แล้วก็คู่ล่างสลิมกับซิปไปชนเลนกับทางด้านตีมี่แล้วก็เอลซูครับ
Ten seconds remaining.
พลังการเปิด fight จากฝั่งของมีไฟใหม่เนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆครับ คือเข้าสุดแต่ออกสุดไหมไม่รู้ครับ แต่รู้ง่ายๆว่ามีก๊อกสองแน่นอน เพราะว่าเขามีตีมี่ ซึ่ง ซี ซี ของฝั่งมีไฟใหม่คือก็คือว่าน่าจะพอวัดได้อยู่ครับ แต่ว่า damage output ส่วนใหญ่ก็ต้องรอเป็นชุดๆจากตูเรนแล้วก็เอลสุเป็นชุดๆ ไม่ได้ออกแบบต่อเนื่อง ในขณะที่ฝั่ง จี เอส Esports ครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีพลังการเปิดเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะ ซี ซี น้อยลง แลกมาด้วยกับความสามารถในการจะทำ damage ควบคู่ไปด้วยจากซูก้าและควิกแนกรวมถึงสลิม แล้วก็มีอี กี้ให้คอย
Welcome to Arena of Valor.
poke ดังนั้น ต้องยอมรับว่า ฝั่งของ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ฝั่งของ ซี เอส eSport เนี่ย เกมเนี้ย key ของพวกเขาครับ คืออยู่ที่การจะต้องชวนทะเลาะในช่วงของต้นเกมให้ได้เยอะๆครับ เหมือนเดิมนะ ความลักษณะเดิม เพื่อที่ว่าตัว damage จะได้มีของไวๆครับ จะรอช้าไม่ได้ฮะ แต่ฝั่งมีไฟใหม่เหมือนจะต้องรอของนิดนึงครับ ตูเรนเองก็ใช้ของครับอีกเอ่อ
Prepare to engage.
เอลซูเองก็ใช้ของครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการจะทำ damage ด้วย ดังนั้น ต้องบวกเลยครับ บวกเลยเลยแบบเน้นๆครับ เอาครับ โดนย้อนแผนหรือเปล่าตรงนี้ เข้ามา invade ป่าครับ stun สวนไป นี่ไงตัวติดกันไปซะ ตีมี่ของดูวี่เข้ามาจะงัด stun ใส่อาฟาต้าแล้วอึ๊บโดนไล่ตีมา แต่ว่าโอเคครับ แยกย้ายครับกับเข้าเลนนะ ก็ไม่โดน invade อย่างใดครับ อุ้ย แล้วเคาะไปหนึ่งทีครับ ไม่ให้กลับพีกัมมี่ เหมือนจะกลายเป็นเตียงเสีย flicker ออกมาแล้วน่าจะเสียชีวิตตามด้วยหรือเปล่า ไม่ตายครับ โอ้โห คำนวณ skill ครั้งสุดท้ายทันครับ ระยะเวลาพอดีฮะ Dragon Chant เข้าไปครับ ข้างบนก็อาศัยความที่ โยกมาสองคนครับ ก็กดดันนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่อย่างที่ผมบอกคือ ไม่เสียเยอะเป็นทางดีครับ แต่มีไฟใหม่คือเล่นแบบเรื่อยๆก่อนครับ บอกแค่เองก็ไม่ได้แบบว่าปรากฏตัวในเลนนะ อุ้ยแล้ว เอ็น ที เกมไม่มีแล้วก็แชนเข้ามาพยายามจะแล้วก็คอเกาหลังให้ แล้วมีคนเข้าไปขวางพยายามจะอมให้แต่ว่าไม่ทันครับ เก็บ first blood ไปได้ครับสำหรับฝั่งทางด้านของเกมได้ยังมีหรือว่ามีไฟใหม่ครับ แล้วเสีย carry ไปแบบนี้ครับ น่าจะตรงเข้ามังกรต่อครับ เพราะว่าต้องเดินเกมอย่าหยุดครับ ข้างบนพีกัมมี่กับทิปเปิลบีก็มาเอาสู่ดาร์คสเลเยอร์ไปครับ ตรงกลางครับนี่ฮะ อื้อหือ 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 แล้วทันเดอร์เบิร์ดศูนย์กันมาที่อพาต้าครับ ก็เจ็บอยู่ฮะ เมื่อกี้อพาต้าอมไม่ทันจริงนะ ดูวี่เข้ามาพยายามจะแทงงัดครับ อุ้ย โดนไถมา มีดากอนเชนเข้ามาหนึ่งที เกาหลังด้วยดากอนคอแล้วซิปซิปโรมามงใส่ แต่อพาต้าไม่ตาย แล้วไงต่อครับ โอ้โห ตายจนได้ครับในที่สุดครับ ตรงนี้ ไปต่อครับ ตรงนั้นกัมพีกัมมี่เข้ามา รับเท้าโดนจิ้มไปจากไนท์ชาย แล้วเพื่อนบอกว่าปล่อยครับ ยังไงก็ตายครับ เรียบร้อยครับ กลายเป็นสองคิวที่ตามมาจากฝั่งของมีไฟใหม่ครับ เดินเกมไม่ดีอยู่ครับ แต่ทิปเปิลบีก็บอกว่าขอบคุณเพื่อนที่รับตีนไว้ให้ ตอนนี้กำลังฟาร์มอย่างเมามันครับ เดี๋ยวจะเร่งฟาร์มแล้วกลับไปช่วย ทำไงก็ได้ให้คิกแดกมีของครับ ได้หมดทุกลายครับ ดวงตัวนี้บอกว่าได้หมดไปสนยาฆ่าแมลงนั้นน่ะ ทิปเปิลบีกลางปีกมาครับ ลองยิงไปก่อนครับสตาร์นี้ดากอนแชนเข้ามาหรือเปล่าไม่ครับเป็นการหลอก เพื่อกลับไปเติมเลนกลางครับเตรียมจะเข้าไป invade ป่าแต่ว่าในป่าไม่เจอใครแล้วดากอนแชนโหนเข้ามาจากด้านหลังพยายามจะอมเพื่อนเพื่อให้เพื่อนรอดอาฟาต้าต้องซิปโลเพื่อให้เพื่อนหนีครับ ถือว่าทำได้ดีครับทริปเปิลบี เข้ามาเช็คป่าครับแล้วจะเอครับรู้อยู่นี่กันหมดเลยฮะสองคน ตรงกลางครับทริปเปิลบีก็เดินเรื่อยๆครับ ตรงนี้ดากอนแชนออกมาเพื่อหาข่าวเพราะว่าพาต้ากำลังจะโดนหรือเปล่าครับตรงนี้กดแรงได้ครับบอดี้เอาไว้แล้วไอเวอร์มาตั้มไล่ไปก่อนครับสวยงามมากจากดีซีโร่แต่ว่าเอลสูซูมาหูพุงเกือบแตกครับ อืมดีไม่มีทันเดอร์เบิร์ดต่ออีกหนึ่งตั้มนะ เอาเอาละครับเกมนี้ดูทรงว่ามีไฟใหม่ต้องกดแบบสุดจริงๆครับ ฟอลแคนคือดักรอหน้าป้อมตรงนี้นะดูเนี่ย ตรงกลางเอาอีแล้วก็แชนเข้ามาแล้วปาดเก็บคิวไปได้เลยครับจากดราก้อนคอ โอ้ ทริปเปิลบีครับทำไงดีฮะเพื่อนเริ่มจะไม่ไหวครับทริปเปิลบีต้องฟาร์มเร็วกว่านี้ครับผมบอกเลย อ้าว อ้าวเพื่อน รีซิโร่ไปทำเงี้ยแต่ข้างบนตัวแข็งไว้แล้วที่กัมมี่กระโดดออกมาลงไปได้แล้วเขาโดดเข้าไปสวนต่อไอเวอร์ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่มุมนี้ทริปเปิลบีโดนทางด้านของอาวีครับแล้วก็แชนเข้ามาแล้วก็เกาหลังไปด้วยดราก้อนคออีกหนึ่งครั้งครับ โอ้
A blue team tower has been destroyed.
ได้ป้อมไปเรียบร้อยครับสำหรับเลนล่างฮะ อุ้ย โอ้โหดังตั้มเลยเมื่อกี้ โหนโหยโหมาพระตารับจบให้ยืนค้ำไว้อยู่แล้วเขาพยายามจะ burst ครับด้วยดราก้อนทั้งคอดราก้อนสแลชครับแต่วอลแคนบอกว่าเฮ้ยทำไม damage มันมาถึงตัวผมอ่ะ โอ้ไม่มีใครกันเลยครับ แต่ว่าพอไล่ไม่ได้ก็เข้ามังกรต่อทีครับสำหรับฝั่งของ ทีมใหม่
A blue team tower has been destroyed.
และข้างบนครับก็เป็นไนท์ชายที่เอาป้อมแรกไปได้ครับแล้วเข้าไปเวทในป่าจิ้มตึกใส่ทางด้านทิปเปิลบีดีซิโยเข้ามารับ damage ให้ช่วยอีกหนึ่งคนตัวเองกำลังจะตายกดแข็งเอาไว้ทีกามิเข้าไปย่ำกระหม่อมกลางหัวพร้อมกับมีคนใจอัลเวอร์มาแล้วเก็บคิวด้วยด้านไนท์ไฟไปได้ครับ โอ้ เกมดุเดือดเหมือนเกมที่แล้วอีกแล้วฮะแล้วอัลฟาต้าอือหือ
A blue team tower has been destroyed.
ในป่าโดนเบรกค่อนข้างหนักครับ อุ๊ย แล้วอมมาแบบนี้ซิปโลอัลติเมทฟิกเข้าไปยัดเต็มๆครับวอลแคนบอกว่าตายก็ได้ครับถ้าจะขนาดนี้ฮะ โอ้รถตู้ครับ ออก จากวินครับเข้าไปหาถึงที่ครับรับถึงบ้าน ข้างในป่าเฟิร์สยิงสตันไปไม่โดนนะจังหวะเมื่อกี้มีทางด้านของ อาร์ อี ครับดากอนคอเข้ามาสองจังหวะไอ้ดากอนแชนเข้ามาสองจังหวะครับแล้วเข้าไปเกาหลังด้วยดากอนสแลช แต่ว่าไม่โดนคายแล้ว เจ็ด เค อาร์ ห้า เข้ามาทันเดอร์เบิร์ดใส่อัลฟาต้าไปก่อนเฟิร์สต้องหนีออกมาแล้วนี้อมไปไม่ดีครับ พีกามี่เข้าไปค้ำไว้ให้ตรงกลาง ดากอนแชนเข้ามาเล่นหนึ่งครั้งมีอัลติเมทมาไอเวเบอร์ไปเต็มๆหัวแต่ตีบี้ตดเอาไว้ทำให้ก๊อกสองเกิดขึ้นมาแล้วตีบี้ก็ซวยแทนครับดูยี่บอกว่ารับจบให้กันไปเลยเพื่อนโอ้ขอให้โชคดีครับ โชคดีมีชัยโชคชัยบีวัวฮะ อืม เราแค่ซูมไปใคร ซูมหาใคร อุ้ย ทริปเปิลบี เริ่มน่ากลัวครับอ่าแล้ววอลแคนสเตลไปเปิด ทางด้านของสเลเยอร์ครับ แล้วก็ปล่อยรีเซ็ตครับเพราะว่าเพื่อนบอกไม่เอาดีกว่า เนื่องจากมันแปดนาทีครับ timing นี้ ยังไงก็ต้องปล่อยครับ อัลฟาต้าพยายามจะไปเล่นข้างบนครับแต่ ข้างหลังมีคนมาครับดากอนแชนเข้ามาสองจังหวะพยายามจะเข้าไปล้วงแล้วซิปโลหนีทันทีเลยครับสำหรับทางด้านของอัลฟาต้า เฟิร์สพยายามจะตีไคไปแต่ว่าเขาเอาไปแล้วครับสำหรับคลิปตรงนี้ แล้ว เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่ามีไฟไหมเปิดทางด้านของมังกรต่อทันทีครับ ให้มังกรดีเซเยอร์นะ เอาครับจะได้จะได้หรือไม่จะได้ไหมอุ้ยสตันมาเต็มๆดูวี่ต้องกดอัลติเมทเพื่อกันตัวเองตายแต่เหมือนว่าจะไม่ทันหรือเปล่าแล้วโดนพีกามี่เข้าไปย่ำกระหม่อมใส่หัวดูวี่เข้าไปตายเฉยๆครับแล้วเรียกมาของไนท์ไทจิ้มไปตรงนี้มีการกดซิปโลหนีออกมาแล้วจะอมเพื่อนแล้วมีการเล่นจังหวะสองจากทริปเปิลบีครับเก็บในทำไม่ได้แต่ว่าเช่นกันตรงนี้ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี โดนตีจนตายครับ โอ้แล้วเป็นเฟิร์สครับเก็บ shutdown ไปฮะสวยงามครับ ก็ได้ทางด้านของสเลเยอร์มาจริงแต่เหมือนจะไม่ได้ใช้ครับแล้วอ้าวทันเดอร์เบิร์ดมามีคนขวางไว้ให้ครับ อืม กลายเป็นคิว comeback หรือเปล่าครับสำหรับ จี เอส Esport ครับจะตั้งห่างกันอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย โกวอลแคนพยายามจะตามไปตีครับโดนพีกัมมี่ย่ำใส่หัวครับ หายไปเฉยๆเลยฮะแต่ว่า เจ็ด เค ทู อาร์ ห้าห้า มารอรับพร้อมกับดูวี่ตรงนี้เข้าไปเล่นอยู่ไอเบอร์ตั้มไปก่อนหนึ่งทีแล้วพยายามจะถ่วงเวลาไว้ซิปโลยัดกลับไปกิ้งเข้ามาชนเต็มๆเอาใครเอา เจ็ด เค อาร์ ห้าห้า มีตีมี่ตดไว้เพื่อเล่นก๊อกสองแต่ตีมี่บอกไปแล้วครับเจอกันที่บ่อรอที่เส้นชัยบายบายตูเลน โอ้ เอาครับ แล้ว จี เอส Esport น่าจะเข้าป้อมบนครับ แต่ตีมี่กำลังมาจากข้างหลังฮะโอเคมา พร้อมกับ
A red team tower has been destroyed.
อา วีด้วยแต่อา วีบอกว่าขอแวะฟาร์มก่อนลูวี่จิ้ม stun ไปที่อพาต้าหนึ่งคน แล้วตรงนี้โหนเข้ามาจากข้างหลัง สาม วี สาม แบบนี้ จี เอส Esport จะทำยังไงอพาต้าพยายามจะกิ้งชนอยู่แต่เขาเก็บดีซีโร่ไปก่อนแล้ว แล้วเฟิร์สพยายามจะขอตีตีแต่ว่ามันหลุดระยะไป เดี๋ยวนะ แวบๆ ใครทิปเปิลบีบอกว่าขอ join fight ด้วย แล้วประเด็นคือ เอ็น ที เกมแรกมีไม่ตาย ครับเมื่อกี้จาก
A red team tower has been destroyed.
fight ตรงกลางครับก็เป็นทางด้านของพิกามี่ก็มาเนียนเอาป้อมไป แต่ว่าต้องลงไปเล่นล่างครับ เพราะ ว่าโอ้โห
A blue team tower has been destroyed.
ปล่อยเพลินไปหน่อยครับ รอจนป้อมสองเลยครับสำหรับฝั่งของมิดไฟมีไฟไหมครับ อือหือ ในขณะเดียวกันครับ อาร์ วี ก็ไปเปิดมังกรครับ แล้วพีกามี่จะเข้าไปเล่นไหม เขาดากอนแชนมาอาทันเดอร์เบิร์ดไป รอจังหวะเลือดใกล้หมด น่าจะมีการเข้าแน่นอน รอนับหนึ่ง สอง สาม เข้าไหมไม่ทันครับทิปเปิลบีพลาดไปหน่อย ต้องซิปโลแล้วอมออกมา แต่ว่าเฟิร์สบอกว่ายังดีที่มีกระโดดก๊อกสอง แล้วดากอนแชนจากทางอาวีเข้ามาล้วงดากอนคอไปใส่ทิปเปิลบีทิปเปิลบีตาย เอาครับ ทำเป็นเล่นไปฮะ โอ้ย อีกลูกป่ะ อีกลูกป่ะ ยังไง ตรงนี้อยากลองเล่น อยากลองเล่นนะฮะ หายเวเบอร์ไปก่อนครับ ตั้มหนึ่ง ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ประสิทธิภาพตั้มนี้ แต่ตั้มเนี้ย สไนเปอร์แบกเข้าหัวเข้าไป ดีซีโร่บอกกลับก็ได้ ทันเดอร์เบิร์ดต่อทันทีครับ แต่ข้างบนพีกัมมี่ต้องย่ำออกมา แล้วตายลงไปครับ ติดช็อตฮะ เอาครับ เสีย frontline เข้าไป
A blue team tower has been destroyed.
ตัวหนึ่งแบบนี้เสียป้อมต่อดีครับ รออะไรฮะ วอลแคนครับ เล็ง ซูม และยิงมาโดน stun ผูกกันไว้ตุดกันไปซัดนั่นแหละครับ ใช่ครับ แต่ซิปอมไปแล้ว แล้วเพื่อนบอกว่าอมทำไมตอนนี้ยังไม่ได้จะตายเท่าไหร่ดูอี้เข้ามาเล่นแนวหลัง แล้วเข้ามาลวงได้สวย บีบให้ดีโชต้องจ่ายติ เมต
A blue team tower has been destroyed.
เพื่อให้จ่ายตัวแข็งครับ เออทางด้านพาต้าเกือบตาย ได้ป้อมบนไปแล้ว ตรงนี้ปาสตันมาจากทางด้านของเฟิร์ส แต่ว่าไม่โดนใคร และตรงนี้ โอ้โห
A blue team tower has been destroyed.
ดากอนคอออกไปได้อยู่ครับ เลยไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตัวติดกันไปซะ
นี่ไงดังตั้มเลยครับ แล้วอมสองคนพยายามจะเข้าไปชนใส่เอลสูเอลสูบอกว่าไปก่อนแล้วจ้า เอาตูเดนก็ได้ทิปเปิลบีเก็บ shutdown ไปแล้วเหมือนกับจะตรงไปยังทางด้านของเซเยอร์เพื่อนบอกว่าเจอในป่าเฟิร์สบอกใครก็ได้ช่วยด้วยมารับหน่อยมารับหน่อยแล้วดีซิโร่แลกกันไปกับเอาอีครับ แลกพีกัมมี่ไปเสีย frontline ไปแบบนี้จะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าเลือดไม่พอเล่นต่อนะแบบนี้ไหนจะ wave เข้าอีกต่างหากครับ ก็เลยต้องปล่อยเซเยอร์ไปครับในที่สุดฮะไปต่อไม่ได้ครับ ตรงกลางครับ โอ้โห โดดเข้าไปก่อนแล้ว Triple B โอ้ ตามอุ้ยออกมา จังหวะแบบไม่น่าออกครับ อือหือ จี เอส Esport จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือไม่ครับ แล้วปิด สองศูนย์ หรือว่าเขาจะส่งพวกเราไปเกมสาม ต้องรอดูกัน ไอเมมเบอร์ไปเต็มหัววอลแคนครับ เสร็จค่าละ สตันไปครับ เจ็ด เค ทู อาร์ ห้า ต้องขึ้นบ้านทันที เอ้ยขึ้นทางด้านพุ่มหญ้าเป็นทีครับ อาฟาต้ายังยืนข่มค้ำอยู่ ในจังหวะเดียวกับที่ อาร์ วี ครับ บอกว่าเพื่อนยื้อไว้ให้หน่อยครับ เข้ามังกร แล้วเดี๋ยวพอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่ามีไฟแม็กเข้ามังกรเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีบัฟพิเศษที่เป็น ผลจากการฆ่ามังกรมาบวกแล้วเดี๋ยวเขาจะบวกครับ เพราะว่าได้บวกแล้วเสร็จจะคุ้มกว่า เบอร์ไปหนึ่งตามครับ บอลแค่นวดหลายครึ่งหลอด แล้วรอบนี้เดี๋ยวจับตาดูครับ หลังจากรับเวฟร่างเสร็จเขามาแน่นอนครับ มาช้าแต่มานะนะครับ ปิติชูใจด้วยทิปเปิลบีโดดเข้าไปสแนปเอามาได้ครับ แต่ว่ายังไม่เกิดอะไรขึ้นครับ กลางก็ดันเข้าครับ บนต้องรีบไปตัดเวฟตรงนี้ก่อน ตัดตรงนี้เลยฮะ ต้องตัดนะ ถ้าไม่ตัดก็จะยังบีบไฟไม่ได้ครับ ข้างบนเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอ้โห รีซีโร่บอกว่า ไปแล้วจ้า เราสตันไปตรงนี้ได้ใครครับ ได้ เจ็ด เค ทู ห้า ห้า ครับ แต่ว่าเพื่อนบอกไม่เข้าครับ รอใจเยวๆ ใจเยวๆ รอก่อน รอก่อน อีกกี้ยังไม่มาครับ อย่าเพิ่งผีผามครับ จะเป็นผามผีนะฮะ อะไรครับเนี่ย ดูอี้ครับ มาตึกๆรอ โอ้ยไอเบอร์ไปไม่โดนบอลแคน บอลแคนสูงมาก็ไม่โดนใครเช่นกัน แล้วเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นครับ เข้าสู่นาทีที่สิบห้าครับ กลายเป็น Epic Slayer แล้ว อยู่ที่จิตใจอันแข็งแกร่งของผู้เล่นครับ ว่าใครจะแบบโดนโค่นลงก่อน จากความกดดันของฝั่งตรงข้ามครับ ตอนนี้ฝั่งที่ควรโดนกดดันคือ จี ดี Sport นะ เพราะว่าเขาโดนดันเข้าทุกๆเลนเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีไฟใหม่ก็จะแบบว่าเมื่อไหร่จะชนะเมื่อไหร่จะชนะไง ก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งของจิตใจครับ โอ้แล้วสตันไปถูกตัวด้วยแบบนี้โดนย่ำหัวแตกทันทีครับ เจ็ด เค ทู ห้า ครับ โอ้ไปพลาดโป๊กในจังหวะที่ เฟิร์สปาสตันไม่พอดีครับ แล้วบอลแคนตรงนี้ขอดอก ไม่โดนครับ ดูอี้เข้ามาหามุมสตันอยู่แล้วซิปโลเข้าไปลงแนวหลังรีซิโร่บอกเข้าไปเล่นเองก็ได้ เก็บทางด้านของเอลซูไปก่อนแล้วยังไงอาวีบอกว่ายังดีครับมีดับเบิลแชทออกไปได้ก๊อกสองเพื่อนบอกว่าเอาไงครับ เอาคนเหลืออะไร เอาคนเหลืออะไรปาสตันไปใส่ทางด้านของดูวี่แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่ครับ อย่าไปไล่มันครับ มานี่ครับ มานี่ มาเอาสเลเยอร์นี่ดีกว่าครับ เอาครับ แต่เป็น จี เอส Esport นะ สามารถมาเอา Infinite Slayer ไปได้ครับ โอ้ การเงินก็เริ่มจะใกล้ๆกันแล้วตอนนี้ คือจังหวะเมื่อกี้ต้องชมทางด้านอาฟาต้าครับที่อมสองคนเพื่อนเพื่อนสองคนเนี่ย เข้าไปล้วงแนวหลังซึ่งก็คือตัวของวอลแคนนะ แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ไม่จริงๆต้องบอกว่าจังหวะแรกต้องชมเฟิร์สก่อนที่เขา stun ถูกตัวครับ stun โดนทางด้าน เจ็ด เค ทู ห้า ห้า ก็เลยแบบว่า สามารถที่จะบีบ fight ได้ดีครับ แต่ตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องมาลองดูกันต่อครับ เมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้ตอนนี้ก็คือตอนนี้ครับ มี Slayer ช่วยดันแล้วจะไหวหรือเปล่ากับป้อมสอง เพราะตอนนี้มี Vanguard มาด้วย แล้วโอ้โหต้องตีบ้านไอเบอร์ไล่ไปก่อนครับ ตี ตี ตีแล้วเอาครับ จะขึ้นต่อป้อมสามได้หรือไม่ ตอนนี้เอาอีกไม่ได้กลับมานะครับ เอาครับ แล้วเหมือน stun ไปสวยด้วยครับ แต่ว่าเจ็ดคิวห้ายังอยู่แนวหลังอยู่รอ burst สวนแน่นอนดูอี้กดตดเพื่อ save ชีวิตไว้แล้วทริปเปิลบีก็เกิดใหม่เช่นกัน บอมกำลังจะโดนตีโดนถุยโดนชมถุย แต่จับตาดูเอาอีกครับ Dragon Chant เข้ามาตั้มแรกไปซิปบอกว่าปล่อยเพื่อนก็ได้ แต่นี่ Dragon Chant รอบที่สองเข้ามาพยายามจะล้วง แล้วปาดเก็บ kill ไปได้หนึ่งแต่เขามีก่อเกิดตรงนี้สวนกลับมาไม่ไหวครับดีซีโร่กำลังจะตาย ตัวเองมีเกิดใหม่แต่อาฟาต้ากับเฟิร์สโดนซูมปั๊บเข้าไป เอาครับเฟิร์สตัวขาด แล้วก็เป็นอาฟาต้าตัวขาดครับ ป้อมกลางได้จริง แต่ว่าเหลือผู้เล่นอยู่สองคน และแบบนี้ประมาทไม่ได้ครับ ผมว่าขึ้นบ้านได้ และเผลอๆจบได้ ยังไงครับพีกัมมี่ต้องยื้อต้องยื้อเอาอีกครับ ยื้ออีก ยื้ออีก เพราะตอนนี้สังเกตดีๆครับมีมีไฟใหม่ขึ้นไปบนแล้วฮะไม่รอ wave กลางครับ ต้องกลับให้ได้นะ ต้องกลับให้ได้นะครับมาดูใกล้ๆกันดีกว่า แล้วโหนเข้ามาบอกให้เพื่อนตีบ้าน ตัวหายไปแล้วโอ้ my god ครับไปเกมสามครับสำหรับมีไฟใหม่ครับทำได้สำเร็จครับ ตีไข่แตก โอ้โห ใครจะไปคิดครับ ใครจะไปคิดครับ แค่นิดเดียวฮะ ชั่วพริบตาเดียวที่ตัดสินใจพลาดครับ กลายเป็นว่าฝั่งมีไฟใหม่ครับ ตีเสมอกลับมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งได้ในเกมที่สองครับ คือ draft เกมนี้ต้องชมทางด้านของมีไฟใหม่นะที่ draft มาได้ค่อนข้างน่ากลัวมากครับกับตัว poke หลักๆสองตัวอย่างมอลแค่และ เจ็ด เค ทู อาร์ ห้า ครับ ที่เลือกเป็นเอลสูแล้วก็ตูเลน แถมมีก๊อกสองจากตีมี่อย่างดูอี้ด้วย แล้วก็มีตัวล้วงที่เรียกว่าค่อนข้างจะทำเกมได้เดือดมากสำหรับอาอีครับ ที่เล่นโดย เอ็น ที เกมหน้าอย่างนี้ และส่งคำคำนี้ให้กับทางด้านของ จี เอส ครับ ใช่ครับ Nice try ครับ เกมหน้ายังมีจริงครับ ของพวกเขาไม่ดีดีไม่พอครับที่จะเอาชนะมีไฟใหม่ในเกมนี้ได้ ทำให้ รูปเกมก็คือค่อนข้างโดนมีไฟใหม่บีบตั้งแต่ช่วงกลางเกมครับ แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นว่า จังหวะสุดท้ายที่ดันออกไปได้จริงๆนะ คือดีหมดทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเหมือนไปแบบลังเลว่าจะขึ้นบ้านดีไหม แล้วก็ไม่ยอมขึ้นที่สุดครับ แล้วฝืนไฟด้วยครับ ก็โดนเอาอีล้วงสองจังหวะนะ ก็ตายตรงนั้นเลยครับ สุดท้ายก็เลยโดนสวน comeback ในหนึ่ง fight ครับ อ๋อเสมอกันที่หนึ่งหนึ่งครับตอนนี้